สวัสดีครับผมมาพบกับเรานะครับ วันนี้สำหรับ Vayo Farm นะครับผมวันนี้เราได้มาสำรวจพื้นที่จริงที่เราจะทำฟาร์มนะครับผมหรือว่าโคกหนองนานะครับผม จะเห็นได้ว่าในพื้นที่ของเราก็จะมีต้นไม้ที่แบบเกิดตามธรรมชาติอยู่นะครับผม ก็จะเป็นไม้ทั่วไปครับ ที่พบได้ง่ายตามลักษณะภูมิภาคของภาคใต้นะครับผมก็จะมีต้นอินทนิลต้นข่อยนะครับผมต้นปาล์มต้นยางพวกนี้ครับ สำหรับต้นไม้ที่เกิด ในพื้นที่ของเรานะครับผมเป็นไม้ที่โตขึ้นตามธรรมชาติเราจะไม่ทำลายนะครับผมเราจะทำการขุดล้อม แล้วเพื่อจัดสรรจัดระเบียบ ให้ดูสวยงามให้เป็นแปลงให้เป็นความระเบียบเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าเราจะทำ เป็นฟาร์มเป็น Vayo Farm เป็นโคกหนองนาเรียกได้ว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ครับผมเพื่อที่จะให้ความรู้กับประชาชนหรือว่าใครก็ได้ที่สนใจในเกษตรกรนะครับผม ตอนนี้นะครับผมฟาร์มของเรา อยู่ในขั้นตอนที่เตรียมที่จะปรับพื้นที่ให้เป็นไปตามแบบตามแผนที่เราวางไว้นะครับผมซึ่งตอนนี้ จะเห็นได้ว่าเรากำลัง จะขุดล้อมต้นไม้อย่างเช่นต้นนี้นะครับต้นอินทนิลเราได้ขุดโคนไปแล้วแต่เรายังไม่ล้อมครับผมเราเตรียมไว้เพื่อที่เราจะล้อมแล้วก็ย้ายไปในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้นะครับผม แล้วพื้นที่ของเรานะครับไม่ได้มีเฉพาะป่าละเมาะหรือว่าป่าอินทนิลที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผมของเราจะมีฝั่งนู้นนะครับผมที่จะเป็นป่ายางด้วยนะครับผม เนื่องจาก พื้นที่ของเรา ได้มีการทำสวนยางมาก่อนนะครับผม แล้วคราวนี้ เรามีความคิดที่แบบว่าอยากทำเกษตรอินทรีย์เกษตรผสมผสาน ตอนนี้มันเป็นป่ายาง แผนของเราก็คือเราจะโค่นป่ายางทั้งหมดให้เป็น เกษตรผสมผสานที่มีหลากหลายไม้นะครับผมถ้าเกิดเราทำให้มันเป็นเฉพาะป่ายาง มันก็จะได้เกษตร ที่เรียกได้ว่าเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่โค่นเราจะทำพื้นที่ตรงนี้ก่อนที่มันโล่งๆนะครับทำโซนนี้ก่อนครับผม ทำทีละโซนนะครับ โซนแรกที่เราจะทำประมาณ10 ไร่นะครับผม10 ไร่นี่คือจะแบ่งเป็นหนองน้ำ1 ไร่นะครับผมอยู่ตรงกลางเลย จะเป็นเหมือนบ่อเลี้ยงเป็นหัวใจของฟาร์มเลยก็ได้ครับผม เสร็จแล้วก็เราก็จะขุดคลองไส้ไก่คลองล้อมรอบครับประมาณ2 เมตรครับผม ส่วนยังไงเดี๋ยวก็รอดูติดตามกันก่อนนะครับวันนี้เราพามาดูพื้นที่ก่อนว่าเรา ก่อนทำแล้วก็หลังทำแล้วก็ในระหว่างทำจะเป็นยังไงรอติดตามกันนะครับ